จากนั้นเราก็เดินตามแผนที่ผมกะไว้การจะได้ความจริงใจจากผู้หญิงที่มีความเด็ดเดี่ยวเช่นสมุนของกลุ่มรับแผนต่างชาติมาทำงานร้ายในครั้งนี้ต้องอาศัยชั้นเชิงและกลวิธีบ้างไม่ใช่ทำอะไรได้อย่างกระจัดการคนธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นระหว่างที่ผมพาตะคว้างรัดล้อกำบังตัวเข้าไปให้ใกล้สาวร่างอวบผู้เป็นเป้าของการทำงานหาข่าวรายละเอียดฝ่ายที่เป็นภัยกับเราผมก็ยังไม่แน่ใจ 100% ว่าจะเอาความจริงอย่างถึงกันจากแม่สาวผู้นี้ได้เรื่องมันต้องเสี่ยงกันทั้งนั้นเราพยายามเคลื่อนที่ไปให้เร็วที่สุดแต่พออีกราวๆ100 เมตรจะถึงริมบึงที่สาวร่างเซ็กซี่นางนั้นกำลังจะขึ้นจากการสงสนานพ่อหล่อของเราก็ถึงตัวหล่อนแล้วลงมือปฏิบัติการอย่างทันอกทันใจ ไอ้หล่อบรรเลงแล้วครับตาควางชี้ให้ผมดูพร้อมอุทานอย่างตื่นเต้นผมขยับตัวชะเง้อขึ้นดูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจู่โจมแบบไหน มันใช้วิธีดำน้ำลัดทางเข้าไปโผล่พรวดห่างจากขอบบึงข้างๆแม่คนเป็นเหยื่อในแผนเรานิดเดียวหล่อนกำลังขยับผ้าเปียกน้ำที่นุ่งกระโจมอกไว้จะขึ้นเปลี่ยนผ้านุ่งอยู่แล้วเมื่อหลอโผล่น้ำกระจายคงอกสั่นขวัญหายที่จู่ๆมีผู้ชายโผล่พรวดพลาดขึ้นมาข้างล่างโดยไม่นึกไม่ฝัน วายผีทะเลเสียงอุทานแว่วมาเข้าหูเราได้ยินถนัดเจ้าหล่อไม่โมยืดยาดอะไรแล้วเพ่นพรวดขึ้นตะปบหล่อนไว้แม่นั้นตะกายหนีมือกำสิ้นเปียกของหล่อนเข้าอีตอนนี้ตะขวางถึงกับเผลอตัวทะลึ่งพรวดลุกขึ้นยืนจะดูให้ถนัดลูกในตาอุ้มแม่เจ้าโวยดูสิครับนั่นก็ควรจะให้ตะแก่กัดมันอย่างตะขวางตาลุกโพงด้วยความตื่นใจ ร่างที่เราเห็นเปื่อยอรองช่องแค่ครึ่งท่อนในระยะห่างตอนนี้โดนมือเจ้าหล่อกระชากสะสิ้นผืนที่พันกายหล่อนไว้นั้นหลุดลงมากองแถวตาตุ่มเรือนล่างอยู่ในลักษณะเปื่อยขาวโพลนหล่อนวีดวาดปิดบนปิดล่างชุลมุนวุ่นวายเจ้าหล่อสวมบทบาทหนุ่มกัดมันเหนี่ยวรั้งหวังตะปบของสำคัญถ้าเป็นแอคชั่นดาราก็เรียกว่าตีบทแตกว่างั้นเหอะครับ แม่นั้นก็ดิ้นสุดฤทธิ์ชนิดยอมตายก็ว่าได้สะบัดผึงขนาดเจ้าคนปั้มกำยำล่ำทะมึนยังเซดีแต่ว่ามันเหนี่ยวหล่อนไว้ได้ล้มลงไปด้วยกันเนื้อตัวหล่อนที่สะอาดหมดจดจากน้ำในบึงเมื่อครู่นี้พลันมอมแมมเปรอะเปื้อนขึ้นอีกหนผมโจรพรวดเร่งฝีเท้าเพราะตะขวางเอะอะชี้ให้ดูเหตุการณ์ที่เห็นอยู่กับตาเจ้านายไปเร็วไอ้หล่อทำท่าจะทำเกินคำสั่งซะแล้วไม่ใช่ตาขวางแกโวยวายเกินเหตุเพราะการปล้ำกันอุตลุดระหว่างแม่สาวนมใหญ่ที่ตอนนี้ไม่ได้มีหน้าอกขนาดใจเอ็นไซส์ของหล่อนเท่านั้นที่กวัดแกว่งสะบัดกระเพื่อมโชว์ความมโหฬารแต่สมบัติลี้ลับอันสำคัญของหล่อนที่มีอะไรปกปิดไว้เมื่อกี้นี้บัดนี้มันก็พลอยโผล่ออกมาโชว์ความบรักกักให้เห็นเป็นทีๆถึงแม้จะเปื้อนโคลนตมไปบ้างก็เหอะนะแต่มันกลายเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนไฟแห่งความใคร่ของเพศตรงกันข้ามให้โหมกระพือขึ้นซึ่งเจ้าหล่อผู้รับหน้าที่ให้ปฏิบัติการปั้มลูกเดียวมันไม่อาจหนีความรู้สึกพันอย่างว่าไปได้ ขนาดตาขวางซึ่งแก่และเหี่ยวอย่างคนเหนือเรียกว่าแก้มเหี่ยวตอบยอบยังตาโพรงหนุ่มฉกรรจ์อย่างเจ้าหล่อก็ปั้มเอาตัวโก่งพอแม่นั่นนอนหงายมันขึ้นคลอมร่อนนอนนิ่งเพราะตอนนี้มันเล่นดึงมีดมาจ่ออกหล่อนไว้ไอ้ความรักตัวกลัวตายทำให้แม่แมวป่าตัวนั้นหยุดออกฤทธิ์ได้เหมือนกัน ไอ้หล่อทำท่าขยับยงโยยงยกถ้าจะให้ผมเปรียบก็เหมือนคุณพร้อมจะตำน้ำพริกสักครกปอกหอมปอกกระเทียมเผาพริกใส่ลงไปเพียงแต่ยกสากกระเบือเงื้อง่าขึ้นแล้วตำโครมลงไปก็เรียบร้อยขืนช้าจะเลยเถิดไปกันใหญ่ผมรีบตะโกนลั่นท้องนาเฮ้ยหยุดนะ มันหันมาทำท่ายิ้มแห้งๆผมประเคนแข้งขวาดีดเข้าใส่แบบเตะแล้วเบรกไม่ให้เต็มตีนเจอเข้าลำตัวมันหน่อยเสือกไม่พลิกหงายลงไปตามนัดหมายหันมายิ้มยิงฟันทำท่าจะหลงเหยื่อที่ผมสั่งให้ปั้มเอาดื้อๆหน้ามืดลืมตัวแบบนี้ต้องแก้ด้วยตีนนึกแล้วยันโครมถีบเข้าอีกทีตอนนี้ไม่ใช่ถีบเล่นๆแล้วกะให้มันกระเด็นหลุดจากอ้อมอกร่างสาวอวบที่นอนหงายแผ่หลาหมดท่าอยู่ลอมรอ มันตะแคงลงไปไหลกระแทกดินมีดหลุดมือพอลุกขึ้นได้ก็เพ่นแนบวิ่งหนีไปดื้อๆเข้าแผนที่วางไว้ผมทำท่าวิ่งตาม 2-3 ก้าวก็หยุดหันมายิ้มกับแม่สาวเชฟบะที่กำลังยักแย่ยักยันลุกขึ้นนั่งยองๆเอาเข่าหนีบกันไว้สองมือยกขึ้นปกป้องนมเปื้อนโคลนขนาดใหญ่สองเต้าของหล่อนไว้ผมมองเห็นอาการชัดเจนเป็นไงน้องสาวอย่าเพิ่งให้ฉันเล่าเลยค่ะขอพนุ่งก่อนเถอะผมหันไปเอานิ้วคีบพนุ่งที่เจ้าหล่อนถลกออกส่งให้หล่อนรับไปสวมพลุบเข้าทางหัวอู้แม่เจ้าแค่พริบตาที่หล่อนยกเอาผ้าผืนนั้นขึ้นสวมทางศีรษะเนื้อเต่งต่างที่ไม่มีอะไรบังโชว์ความมโหฬารแบบน่าทัศนาออกมาปลายแดงระเรื่อน่าชิมยิ่งกว่าขนมปักกริมหม้อตาลแม้บางส่วนเนื้อนมหล่อนจะเปื้อนโคลนติดอยู่มั่งแต่ก็ช่างอร่างช่างเป็นอาหารสายตาหนุ่มเด็ดดีแท้ พอผ้านุ่งเลื่อนลงไปคุมมันไว้โดยการกระโจมอกแบบลวกๆผมก็ให้เสียดายอยู่คลามคลันไม่น่าจะผุบหายเข้าไปในสิ้นผืนนั้นเลยของดีๆอย่างนี้มันน่าจะโชว์กันนานๆหล่อนเบิกตาโตมองดูผมอย่างตื่นๆเอ๊ะคุณเป็นใครคนไทยคนหนึ่งที่ไม่อยากเห็นมนุษย์ที่เกิดใต้ร่มธงไตรรงค์เหมือนกันหาทางทำลายล้างพวกเดียวกันเพราะตกเป็นทาสน้ำเงินให้คนชาติอื่นปั่นหัวพูดเท่านี้คงเข้าใจนะครับ ฉันไม่อยากเชื่อคุณเลยแต่พูดตรงๆที่คุณช่วยฉันไว้เมื่อกี้มันมีความสำคัญมากกว่าเรื่องอื่นใดทั้งหมดเอาละฉันจะลองเสี่ยงดูเวลานี้บอกตรงๆฉันเหมือนคนจมน้ำมาเกือบมิดปากมิดจมูกอยู่ลอมมาล่อแล้วถ้าหลันลงมาทำเรื่องผิดกฎหมายมากจนหมดอะไรตายอยากจะกลับเป็นคนดีอีกเอาเป็นว่าผมไม่รู้จะบอกคุณยังไงดีแต่ผมพอรู้เรื่องอะไรมาหลายอย่างแล้วผมก็รับปากว่าผมจะช่วยคุณแล้วผมต้องช่วยได้ คุณจะพาฉันไปจากที่นี่ใช่แต่คุณต้องเล่าอะไรให้ผมฟังยังไม่มีอะไรแอบแฝงอีกถ้าทุกอย่างโอเคทุกอย่างจะเป็นผลดีกับคุณ หล่อนเม้มริมฝีปากทำท่าไตร่ตรองแววตาวาววามอยู่ในระหว่างลังเลนิดหนึ่งแต่แล้วหล่อนก็โพล่งออกมาเอาละฉันจะเผยทุกอย่างเท่าที่ฉันรู้คุณถามอะไรถามมาได้เลย ผมเอื้อมมือไปโอบไหล่กว้างพึงผายแข็งแรงของหล่อนแล้วบีบต้นแขนอวบอิ่มอย่างปอบแต่ผมสาบานได้ไม่ได้มีกระจิตกระใจคิดเรื่องเซ็กกับหล่อนสักนิดเดียวใจมุ่งมั่นอยากรู้เรื่องที่น่าสนใจที่กำลังจะหลุดมาจากปากของแม่สาวหุ่นชวนเสียวคนนี้เท่านั้น ใครเป็นหัวหน้าใหญ่ของพวกคุณตอนนี้ ก็ท่านรองสิคะหัวหน้าโสภาสูญหายตอนปะทะกับเจ้าหน้าที่ผมปิดปากเงียบไม่ยอมบอกหล่อนว่าผมกะตะคว้างนี่แหละที่เป็นคนเห็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของหัวหน้าโสภาของหล่อน คุณรอดกันมากี่คน5ผู้หญิง2ผู้ชาย3ฉันถึงต้องไปไหนมาไหนตามลำพังไงล่ะท่านรองไม่ยอมลดตัวมาเดินกับคนระดับลูกน้องอย่างฉันหรอกหลังจากที่ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่มาหากลุ่มที่ท่านรองรู้จักแล้วมาพักพิงกับเขานี่แหละไอ้กลุ่มที่คุณว่าท่านรองคุณรู้จักพาพวกคุณเตลิดแหวกวงล้อมมามีกี่คนใครเป็นลูกพี่มัน หล่อนตอบกลับฉาดฉานโดยไม่ต้องนิ่งคิด 11 ทั้งตัวผู้ชายคนกรุงเทพที่ใครๆเรียกว่าหัวหน้าแผน ผมรีบพุ่งไปยังเรื่องที่ใจจดใจจ่อมีผู้หญิงชาวบ้านไผ่ล้อมแถบนี้อยู่ในแก๊งพวกคุณไหมผู้หญิงรูปร่างค่อนข้างใหญ่ผิวขาวหน้าตาดีมีบ้างไหม หล่อนตอบสวนมาทันที ถ้าคุณหมายถึงคนที่หัวหน้าแผนเขาจับเอาไว้มีนะฉันเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกมัดอยู่ท้ายแพในบึงล้อมด้วยกอสโหนขึ้นหนาทึบเลยมองจากข้างนอกไม่เห็นหรอก ผมใจเต้นถ้าอย่างนั้นก็แม่นแล้วแม่ไม้จันรอนของผมคงอยู่ในกำมือไอ้พวกวายร้ายกวนเมืองชุดนี้นั่นเองแต่มันจับตัวหล่อนมาไว้ทำไม จะว่าต้องการเงินค่าไถ่ก็ไม่มีวี่แววว่าผู้ร้ายระดับสูงพวกนี้จะทำอย่างนั้นแล้วทำไมมันไม่ปล่อยแม่ไม้นมโตกลับบ้านช่องถิ่นฐานสักทีเพราะหล่อนโดนหิ้วมาหมกในทุ่งนาหนองบึงอันลี้ลับแถบนี้หลายวันแล้ว รู้ไหมคนสวยพวกคุณจะลงมือทำอะไรต่อไปหล่อนโคลงหัวจนผมที่เปียกน้ำบางปอยแกว่งไปมาไม่รู้หรอกค่ะเรื่องอะไรขึ้นตรงกับท่านรองและหัวหน้าแผนเท่านั้นเราเพียงแต่คอยรับฟังคำสั่งว่าจะทำอะไรเราถึงจะรู้คุณเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับคำว่านานรกมั่งหรือเปล่า หล่อนสั่นหัวปฏิเสธอีกครั้งไม่เคยได้ยินมันอะไรกันคะ ผมรีบกลบเกลื่อนเอาเหอะช่างมันไม่เคยได้ยินก็แล้วไปงั้นบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณต้องทำอะไรบ้างในระยะที่คุณมาอยู่แบบหลบภัยกับหัวหน้าแผนอะไรของคุณนี่ไม่รู้สิคะก็บอกแล้วไงเขาใช้ฉันกับลูกน้องคนอื่นทำอะไรก็ไม่มีการบอกล่วงหน้าแต่ว่าวันนี้หัวหน้าแผนกับท่านรองเข้าไปในเมืองไม่ทราบมีเรื่องอะไรกันพอได้รับวิทยุตอนสายพาคนไปด้วย8คนเหลือเฝ้าแพเพียง6คนรวมทั้งฉันด้วย ได้ยินหล่อนพูดอย่างนั้นผมชักสังหรณ์ใจขึ้นมากลามคลันว่ามันชักไม่ชอบมาพากลซะแล้วกระมังหากคนระดับหัวหน้ายังรองของหล่อนกับเจ้าขุนแผนนักเลงจากกรุงเทพตามหล่อนว่าคุมคนเข้าเมืองเห็นทีเรื่องมันจะไม่โสภาซะแล้วกระมังคุณชื่ออะไร มารีค่ะผมก้องหล้านะยินดีที่ได้รู้จักครับขอบคุณมากนะคะคุณนำทางผมไปหน่อยได้ไหมมารีนำไปไหนล่ะคะก็ไปแพพวกคุณนะสิมองจากทางนี้ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่น้ำเวิงว้างถ้ามีแพผมน่าจะเห็นบ้างนะถึงระยะมันจะห่างไปหน่อยก็ตามทีอ๋อมีสิคะถ้าไปเดี๋ยวก็เห็นมันเป็นแพที่ต่อขึ้นเองด้วยมือพวกเราเอาไม้ไผ่มาทำลูกบวบผูกกันเข้าแล้วใช้หญ้าแห้งมามุงต่างหลังคากันน้ำค้างน้ำฝนจากตรงนี้คุณมองไม่เห็นเพราะมันหมกอยู่หลังกอสโหนที่ขึ้นเป็นทิวโน่นก็อย่างที่ฉันบอกไงล่ะจากนี่มองไม่เห็นแน่ๆแล้วที่ที่คุณจะให้ฉันพาไปน่ะล้มเลิกเถอะค่ะโดนฆ่าตายเสียเปล่าไหนคุณว่าคุณจะเอาฉันออกไปพ้นจากพวกนี้ไงล่ะ ถึงคราวที่ผมต้องตัดสินใจมั่งแล้วจะพาแม่สาวเชฟบะนางนี้ถอยออกไปหลังจากหล่อนบอกเล่า90ให้รู้ถึงแรงกบดานของพวกวายร้ายที่หล่อนอยากปลีกตัวออกมาหากไม่โดนโทษทัณฑ์ของกฎหมายบ้านเมืองเล่นงานเอาหรือจะขอให้หล่อนพาเข้าไปถึงจุดที่พำนักของพวกมันเวลานี้ผมยังมืดแปดด้านไม่รู้ว่ามีแพไม้ไผ่ซุ่มอยู่หลังกอสโหนจริงหรือเปล่าแต่พอก้มลงมองเห็นรอยเท้าที่กดลึกบนดินเหลวๆรอบขอบบึงอันเป็นรอยของคนเดินมาเจ้าของรอยก็คือแม่มารีคนนี้นี่เองผมก็ล้มเลิกความคิดกะเอาหล่อนไปไว้ในที่ปลอดภัยตามสัญญาดีกว่าไอ้เรื่องบุกเข้าไปหารังหัวหน้าแผนหรือที่พักพิงท่านรองสาวผิวดำของหล่อนนั้นผมว่าผมใช้วิชาทหารที่เคยร่ำเรียนมาค้นหาทางสู่แหล่งซุ่มซ่อนพวกมันก่อนเอาหล่อนไปลุยด้วยดีสักกว่าหากเอาหล่อนไปด้วยช้าดีช้าร้ายเกิดปะทะกันหล่อนโดนยิงตายโหงไปผมคงเสียดายน้ำลายยืดแน่ ที่ยืดเพราะตะโพกผายผึ่งเนื้อหนังแข็งปึงปังอวบไปหมดน่ารับค่าแรงตอบแทนจากผมสักคืนสองคืนหลังเสร็จเรื่องสะสางที่หนักใจ งั้นเดี๋ยวผมเรียกคนของผมมานำทางคุณไปพักที่ปลอดภัยดีกว่านะครับมารีตกลงนะครับ ไม่ทันที่หล่อนจะตอบรับหรือปฏิเสธผมยกมือทั้งสองขึ้นห่อปลายนิ้วเป่าลมลอดออกมาเป็นเสียงนกดังกังวานเป็นจังหวะตามที่ตกลงกระตะควางไว้ เสียงร้องดังเป็นจังหวะพอจางเสียงผมตาควางก็ร้องตอบพร้อมโผล่พุ่มหมายออกวิ่งเหย่าๆเอามือหนีบปืนคู่ชีพของแกมาด้วยมารีเอ่ยอย่างตกใจตายคุณมีคนของคุณมาด้วยทำไมไม่บอกฉันแต่แรกแหมหลงนึกว่ามาคนเดียวผมขอโทษเป็นอย่างสูงมารีผมกลัวว่าคุณจะไม่ยอมดีด้วยกับผมนะสิทีนี้หากมีอะไรเกิดขึ้นกับผมสองคนมันจะทันตั้งตัวได้ไงล่ะครับหล่อนพยักหน้ารับรู้สายตาจ้องดูเท่าขวางที่เดินกางแขนเข้ามาผมนึกชมเชยอาอ่ำกับเจ้าหล่อที่หมกตัวซุ่มเงียบคอยทีอย่างทรหดอดทนไม่ยอมปริปากหรือโผล่ตัวปรากฏกายขึ้นมาทำตามที่ผมวางแผนไว้อย่างกับทหารที่มีวินัยรับคำสั่งแล้วไม่ยอมเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นจนกว่าผมจะสั่งแกกับเด็กของเราใหม่ ตาคว้างยิ้มเพลเห็นได้ชัดในตาลุกลิกของแกจ้องปักอยู่บริเวณท่อนบนของเรือนกายที่ผ้าเปียกน้ำเปรอะโคลนของมารีกระโจมอกไว้ไม่ยอมมองไปที่อื่น มีอะไรจะใช้คว้างเหรอมีพาผู้หญิงคนนี้กลับไปบ้านอาอ่ำจัดหาเสื้อผ้าเปลี่ยนให้แล้วดูแลอาหารน้ำท่าให้เธอพักตามสบายเท่านั้น ตาคว้างผละจากอกในผ้าซิ่นของสาวร่างอวบตาคมนางนั้นหันมาจ้องลูกตาผมยังไม่อยากไปจากผมเลยอ้าวแล้วคุณอยู่ที่นี่ไม่ไปด้วยงั้นเหรอใช่ธุระยังไม่เรียบร้อยนี่ ผมหลิ่วตากับแกเป็นไหนๆไม่อยากให้พูดอะไรออกมาอีกตาขวางคงไม่ห่วงผมหรอกเพราะแกรู้ดีว่ายังมีอาอ่ำกับเจ้าหล่อที่วิ่งน้ำกระจายหนีแข้งผมไปแบบมีมารยากำลังกบดานรอท่าเป็นเพื่อนร่วมงานเสี่ยงอันตรายกับผมอยู่ แม่ความจริงเรื่องนี้ให้ขวางไปกับคุณไม่ดีกว่าเหรอเฮ้ยนะบอกให้ทำอะไรก็อย่าแย้งอย่างง้นอย่างนั้นสิเหตุผลต้องมีไม่งั้นไม่ใช้หรอกเข้าใจบ้าง แกพยักหน้าอย่างจนใจต้องทำตามหันไปยิ้มคางยื่นกับมารีไปแม่คุณไปด้วยกันหล่อนคงเห็นผมไม่กลับไปกับหล่อนด้วยแน่ๆมารีหันมาพูดกับผม แล้วคุณล่ะทำไมไม่กลับอย่าไปที่แพในดงสโหนตามลำพังนะอันตรายที่สุดเลยมันวางยามแน่นหนาพรวดพลาดเข้าไปมันยิงคุณทิ้งแน่นอน ตาขวางสอดออกมาตามสันดานคนปากเปราะของแกอภิโทแม่นมสวยเรื่องนี้อย่าไปห้ามเจ้านายเลยเจอมานักต่อนักแล้วพอพูดถึงเรื่องปืนแล้วก็เรื่องเล็กจ้าถึงขนาดคนแก่ๆอย่างขวางพลอยติดนิสัยเรื่องพันอย่างนี้ไปด้วยซะแล้วนี่ ดูแขนขวางสิพูดถึงเรื่องหญิงเรื่องฆ่ากันละขนมันลุกเกลียวเลยนี่ มารีหันควับไปจ้องหน้าแกยกมือเท้าบนสันตะโพกโอโถงของหล่อนท่าทางเอาเรื่องเต็มทีนี่พูดใหม่สิพูดให้ดีนะเรานะแก่จนแก้มเหี่ยวตอบยอบยังมาทำทะลึ่งตึงตังอีกเหรอเมื่อกี้เรียกฉันว่าไงนะลุงเรียกใหม่สิ เสือเฒ่าลอยหน้าลอยตาตอบสวนแม่ผมสวยไม่ใช่ผมฉันสาบานไม่ใช่ผมแน่เรียกฉันอย่างอื่นนะเอ๋หูแม่คุณได้ยินยังไงควางว่าควางพูดคำว่าผมออกไปแท้ๆหรือได้ยินอย่างอื่นไปได้ใช่สิเมื่อกี้แกพูดว่านมแกเรียกฉันแม่นมสวยตาบ้า ผมอดหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้เมื่อตะขวางทำหน้าทำตาพิกลหันมามองดูผมแล้วอ้างเป็นพยานอุบาคุณก้องหล้าเมื่อกี้ไอ้ขวางพูดอย่างนี้เหรอให้ตายห่าผมว่าผมไม่ได้พูดคำว่านมเลยจะเอาไปสะบดสะบานที่วัดไหนก็ไปขวางเรียกแม่คุณคนนี้ว่าคุณผมสวยแท้ๆแม่ให้ตายใครนะจะไปกล้าเรียกอย่างนั้นได้หรือเจ้านายว่ายังไงได้ยินเหมือนขวางพูดหรือเปล่า ผมสั่นหน้าจะพูดความจริงหรือก็คนแก่มีหวังโดนถอนงอกแต่ครั้นจะช่วยแกมันก็ผิดหูชัดเดะเพราะผมพอรู้มารยาเท่าขวางแกมีหลายเล่มเกวียนพูดปิ่นปอนโกหกตอแหลหลบไปน้ำขุ่นหน้าตาเฉยอย่างนั้นเองแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธแกให้กลายเป็นทับถมลูกน้องแกว่าไม่ยอมช่วยกันเลยพูดเป็นกลางๆ ผมไม่ได้ยินถนัดนักหรอกครับมารีแกพูดเมื่อกี้ฟังดูอาจจะใช่หรือไม่ใช่ที่แกอ้างก็ได้แต่จะว่าไปการที่มีคนเอ่ยชมอย่างนั้นสำหรับผู้ชายเขาฟังไม่เสียหายนะครับใช่สิผู้ชายไม่เสียหายแต่ผู้หญิงมันฟังยังไงยังไงอยู่นะคะคุณก้องหล้าอย่างอื่นมีชมถมเถทำไมไม่พูดถึงไปเน้นแต่ตรงนมตรงต้มอย่างนั้นแล้วลองคิดดูนะถ้าอยู่ๆมีคนเขาไปชมแม่ในคนปากมากหัวสองสีคนนี้ว่านมสวยมั่งจะรู้สึกยังไง ตาคว้างหลับตาปีทำคอย่นยกสองมือพนมท่วมหัวโอ้ยอย่าเลยกลัวแล้วถ้าได้ยินใครชมแม่ตาขวางแบบนั้นละให้ดิ้นตายบอกตรงๆขวางชอบเพราะจะว่าไปทั้งยายทั้งแม่ของขวางล้วนประเภทชมความงามของกันทาราละไมองค์ไม่ได้สักรายยายก็จัดอยู่ในประเภทนมตาสแกโผล่ออกมาเป็นเม็ดเป็นปุ่มนิดหนึ่งแค่นั้นเองไม่รู้ตาแกไปสมัครเป็นแฟนได้ยังไงพ่อก็เหมือนกันเอาแม่ทำภริยาได้เห็นจะเป็นไอ้ยั่งเขาเรียกว่ากามพันธ์หรือไงถึงได้เหมือนกันนัก แกพูดเท่านี้หน้างอเป็นจวักตักน้ำแกงของแม่มารีริมบึงไม้ก็ขยายรอยยิ้มยะเยิ้มออกมาก็คนเราถึงขนาดนินทานมแม่ตัวเองวิจารณ์พ่อตัวเองแถมด้วยยายผมว่าท่ามันจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แม่มารีเองก็คงประจักษ์ในความจริงอย่างผมว่าเหมือนกันถึงได้ลืมความระยำเรื่องปากของตาขวางไปจนเกิดอาการขบขันขึ้นมาแทนที่เมื่อสถานการณ์มันชักจะดีขึ้นผมพยักหน้าบอกตาขวางให้แกรีบทำตามที่ผมสั่งไปพามารีไปได้แล้ว แกยังหันมายักคิ้วแผลบแบบทะลึ่งตึงตังกับหล่อนงั้นเชิญเลยขอรับขวางจะนำทางอย่างดีที่สุดเลย ผมยั่วแกบางขณะตาขวางพามารีออกเดินทางและอย่าไปสวมวิญญาณโหดปั้มแกเล่าพ่อเสือแกไปกันดีๆนะ มารีหันมายิ้มกับผมขณะก้มลงหยิบห่อผ้าสีมอมอที่กองไว้ริมบึงพอชูให้ผมดูผมก็เข้าใจทันทีอย่าว่าแต่คนแก่ฉายเดี่ยวแบบตะขวางเลยต่อให้หนุ่มๆรุ่นกระทงสัก 4-5 คนหล่อนมีไอ้ที่ชูให้ดูแล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนดิ้นพลาดแน่โคออโตเมติกขนาด 9 มม.ดำมาเมื่อมที่หล่อนชูให้ผมดูนั้นใครก็รู้ว่าผลงานการเด็ดชีวิตคนของมันเลิศสแมนแตนแค่ไหนมือปืนอาชีพทั่วประเทศไทยใช้กันให้เกลื่อนรู้สรรพคุณกันดีแต่อย่างโคตาควายแบบที่โยนทิ้งทันทีที่ใช้นั้นมือปืนรุ่นเก่ายังใช้กันอยู่มันก็ดีอยู่หรอกถ้าหากจะใช้ซัดกันปั้งเดียวแล้วโยนทิ้งไปโดยไม่จำเป็นต้องหวดกับใครต่อใครที่บังเอิญมาขวางทางปืนหรือจะเป็นญาติโกโหติกาของเหยื่อลูกซองสั้นหรือเจ้าหน้าที่ตลอดจนมือปืนคุ้มกันไอ้คนที่เราจวกมันเดสมอเร่ไปแล้วแบบนั้นก็ชิบหายเพราะมัวแต่มาหักยัดลูกปืนใส่ใหม่มีหวังโดนรัวเก่งแบบนั้นผมไม่เล่นด้วย รักตัวกลัวตายไม่แปลกอะไรการที่เราจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงดวงโดยมีปืนเร็วๆคุ้มกระบาลเป็นอาการของคนไม่เต็มเต็งชัดๆลองถามมือปืนชั้นดีดูก็ได้ไม่ใช่ผมจะเสือกวินิจฉัยเอาเองเป็นความเห็นส่วนตัวเมื่อไหร่จะอยู่หรือตายซัดกันยังไงขอให้ได้ปืนดีๆสักกระบอกหรืออย่างน้อยเป็นแม็กนัม.357สักกระบอกแบบนี้ค่อยยังชัวร์ค่อยชัวร์ในสวัสดิภาพตัวเองหน่อย ตาคว้างแกคงพอรู้อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของปืนในมือแม่มารีดอกโตนั้นขณะกำลังจะออกเดินแกหันมากระซิบเสียงอ่อยผู้หญิงมีปืนโบราณว่าเหมือนจงอางมีพิษเหมือนมหาบาลีว่ายะถากุเวน พอตะคว้างไปเถอะมายกธรรมะมาพ่นขี้เกียจฟังแล้วผมรีบห้ามมารีได้ยินหัวเราะแล้วมองดูจอมสุราแห่งไผ่ล้อม อ๋อนี่เป็นนักปราชญ์เหรอบวชมานานเหรอแกยิ้มยืดอกทำท่าพึงผายอ๋อเคยบวชสิบวชนานด้วยฉันเป็นถึงมหาปรริญญาเลยนะแม่หนู มหาคว้างไปเถอะไปได้แล้ว ผมไล่แกโดนตั้งนามใหม่คราวนี้คงชอบใจเดินโคลงหัวนำหน้าไปทันที รอจนตะคว้างพาแม่มารีลับตาไปผมหันมาดูด้านที่อาอ่ำกับเจ้าหลอพบกันแล้วน่าจะซุ่มคอยดูผมอยู่บริเวณนั้นแน่แล้วก็จริงดังว่าสองคนโผล่จากกอพงที่สูงราวๆเอวเห็นจะได้อาอ่ำปราดเข้ามาก่อนบุ้ยปากไปทางละเมาะไม้ที่ตาขวางพาแม่คนสวยหายไปตามคันนาไอ้แก่นั่นพาแม่คนนั้นไปไหนวะไอ้หมาบ้านอาอ่ำผมถามจนได้ความแล้วเขาก็อยากเปลี่ยนข้างอยากพาเข้าหาเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพราะรู้ว่าโดนต้มมาทำงานผิดกฎหมายอากลับไปดูแลด้วยนะอ้าวแล้วเองล่ะผมมองไปทางริมบึงหมายจุดที่มารีบอกว่าเหล่าร้ายหมกกันบนแพไม้ไผ่หลังป่าสโหน จะไปช่วยจันรอนออกมานะสิ กระโดดเข้าเขย่าแขนผมยังดีใจเฮ้ยจริงเลยนี่เอ็งพูดจริงๆเลยไอ้มาจันรอนของข้าอยู่ที่นั่นแน่ก็มารีบอกหยกๆหล่อนไม่รู้หรอกจันรอนเป็นใครแต่บอกลักษณะรูปร่างหน้าตาถูกคงใช่ละหลงว่าอย่างนี้ถูกฟอร์มแน่ไม่ผิดตัวงั้นเอ็งนำข้าไก่หล่อตามไปด้วยเอ้าละวะโชว์ฟอร์มช่วยคนสวยสักทีเว้ย ผมยิ้มกับแกแต่รีบห้ามไว้ก่อน หน้าที่นี้ผมไก่หล่อสองคนดีกว่าอากลับไปดูแลแม่คนสวยที่มามอบตัวกับทางเรารอผมเอาจันรอนไปส่งแล้วค่อยพบกันเฮ้ยไม่ได้สิอุบาแบบนี้เองก็เก่งคนเดียวเสียชื่อข้าตายห่าไอ้หมาก้องล่าที่นี่มันไผ่ล้อมถิ่นอานะเว้ยรู้ไว้ซะด้วยแก่จนหัวงอกหรือเด็กเพิ่งรู้จักมันก็รู้ดีอ่ำสุรไกรเป็นคนจริงยังไงจะปล่อยเองไปตามลำพังอย่างนั้นเสียชื่อข้าตายโหงขออีกสักครั้งเหอะวะไอ้หมาที่นี่มันเหมือนบ้านข้าแท้ๆไอ้ที่ลับแลหรือในป่าในดงตรงไหนข้ายอมได้แต่ที่นี่บ้านข้า ไม่ใช่ผมต้องการเป็นคนเก่งคนกล้าคนเดียวอะไรหรอกอาก็น่าจะรู้งานมันเสี่ยงแล้วมันต้องใช้ความทรหดอดทนวัยผมกับวัยอามันต่างกันเรื่องความสมบุกสมบันเชื่อหลานเถอะนะดื้อพับห่าเลยทำไมดื้อชะมัดญาติอย่างนี้เนี่ยอากลับไปเถอะกลับไผ่ล้อมไปดูแลบ้านก่อนเถอะ กว่าจะเอาแกเปลี่ยนใจเดินดุมๆกลับไปได้ผมก็เสียเวลาเสียน้ำลายอีกพักหนึ่งนึกอีกทีไอ้สันดานหัวดื้อหัวรั้นว่าอะไรไม่ค่อยจะเชื่อนี่โคตรตระกูลสุรไกรมันมีติดตัวกันแทบทั้งนั้นจะไปว่าแกก็ไม่ได้สันดานทั้งพ่อผมมันมาอีหลอบเดียวกันทั้งเพ เหลือผมกับเจ้าหล่อไอ้หนุ่มกัดมันยิ้มทำหน้าเจินๆกับผมเป็นไงวะเมื่อกี้หนักไปหน่อยหรือเปล่ามันยกมือขึ้นลูบบริเวณที่โดนถีบเข้าอย่างจัง แหมมันก็นิดหน่อยยังยอกๆอยู่เลยครับตีนคุณนี่หนักบรรลัยนะถ้าเจอตรงกลามไม่ชักอยู่ตรงนั้นละครับ ผมตบไล่มันเบาๆโทษโทษแต่ถ้าไม่เอาอีกบึกลือก็ไม่ยอมปล่อยนางนั่นแง่ๆใช่ไหมมันพยักหน้ารับทันทีแบบลูกผู้ชาย ใช่ครับแม่ผู้หญิงอะไรเชฟมันบะเหลือยัดทานจริงๆผมว่าไม่ใช่แต่ผมหรอกครับพอขยำมันเข้าขนาดนั้นแล้วจะไม่ลืมตัวคนอื่นๆก็คงเหมือนกันเห็นแล้วมันโอ้โหลานตาไปหมดทั้งข้างล่างข้างบน พูดแล้วน้ำลายไหลไปเถอะเรายังมีเรื่องต้องทำอีกบานตะไทยเลยแม่นมโตนั้นบอกมันซ่องสุมกันอยู่ที่แพริมบึงไม้หลังดงสโหนริมบึงด้านโน้นแล้วจับเอาแม่ไม้จานรอนไว้ลุยเข้าไปหวดกับมันละคราวนี้ไหวเลยลูกพี่ ก็คงไหวเว้ยแต่ระวังตัวกันหน่อยแล้วกันเพราะเห็นมารีผู้หญิงที่นายป้าเมื่อกี้เขาบอกว่าตอนนี้ตัวร้ายๆของมันกับหัวโจกใหญ่เข้าเมืองกันหมดเหลือริ้วล้อไม่ถึง10คนลุยแม่งซะตอนนี้มีโอกาสหวดมันได้สะดวกกว่า มันต้องมีวางยามด้วยละมั้งครับอย่างเงี้ย อ๋อแน่นอนสภาพที่มันถูกตำรวจล่าหัวอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องระวังตัวเต็มที่อย่าลืมมันไม่ใช่โจรผู้ร้ายธรรมดานะเว้ยแต่เป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่มีการบังคับบัญชามีผู้บัญชาการทุกอย่างผ่านการศึกษามีคนที่เรียนหนังสือระดับต่างประเทศมาแล้วมันต้องรัดกุมในการป้องกันแน่ สีหน้าหลอดูวิตกขึ้นมาเมื่อผมบอกมันอย่างละเอียด งั้นก็เสี่ยงสิครับเอางี้ไม่ดีกว่าเลยครับคุณก้องหล้าผมว่าเราปลอมตัวเป็นชาวบ้านแถวนี้มาหาปลากันเป็นไงแบบนั้นมีหวังเข้าไปใกล้โดยมันไม่สงสัยแน่อย่างมากมันก็ตะเพิดเราออกมาถ้ามันพบเราเข้า ความคิดหนุ่มไผ่ล้อมคนนี้ไม่เลวผมเห็นด้วยทันทีและแผนนี้ก็เหมือนกันเดะกับการที่บุกเข้าซัดกับไอ้พวกโจรปล้นแทรกเตอร์มาเรียกค่าไถ่อย่างกับผมเอาควายย่ำนาบุกมันที่ผ่านมาแล้ว แต่วิธีปลอมเป็นคนหาปลาจะปลอมยังไงวะเบ็ดสักอันก็ไม่มี ผมบอกปัญหาที่ดูแล้วยากจะแก้ได้แต่หลอกับชี้ช่องทางให้อย่างทันใจง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวเราอ้อมไปทางด้านใต้บึงนี้จะมีพวกมาวางเบ็ดปลาช่อนผมรู้จักจ่ายมันสัก50 บาทเรื่องเรือรับรองได้ง่ายมากเอาถ้างั้นเอาเลยรีบไปแต่มันจะเสียเวลาหรือเปล่าหรอคงไม่นานเท่าไหร่หรอกครับยอมให้มันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงรับรองเราเข้าไปถึงแพพวกมันปลอดภัยขึ้นอีกจมหูไม่ต้องเสี่ยงแล้วครับเอาผมตกลงยอมรับไอเดียเจ้าหรอเรื่องอย่างนี้จะมามัวนึกว่าเราทำการวิเศษวิโสอยู่คนเดียวไม่ได้ถึงแม้เป็นความคิดคนที่ด้อยกว่าเราทั้งสติปัญญาและประสบการณ์แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วที่มันบอกเป็นวิธีที่จะผ่านเข้าถึงแก๊งวายร้ายเหล่านั้นได้โดยปลอดภัยมากกว่าอย่างอื่นก็ควรรับฟังแล้วนำมาใช้